เอาล่ะในช่วงนี้ครับต้อนรับคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่ในช่วงสบาย Special Night ครับคือพิเศษพิเศษแบบนี้กับพวกเราชาวสบาย Station ครับแล้วก็อยู่กับดีเจแบงค์ฮะแล้วก็สตรีหมายเลขหนึ่งฮะผู้ทรงอิทธิพลที่สุดณตอนนี้นะฮะไม่มีใครไม่รู้จักฮะพี่อ้วนสวยของเรานี่เองฮะ พูดคุยกันต่อกันแล้วกันนะอย่าลืมนะมีหนึ่งซิงเกิลนี้ฮะของฟลัวนะครับฤดูที่ฉันเหงานะครับจากเพื่อนพี่อ้วนสวยนี่แหละที่ request เข้ามาฮะนะครับอ่ะทีนี้มาพูดคุยเรื่องราวของเราฮะ เรื่องเราสองคนนะฮะ
อือฮึ
หลังจากที่ช่วงที่แล้วเราทิ้งทวนว่าจะพูดเรื่องราวของความรักฮะ
อือฮึ
วันนี้พี่อ้วนสวยนะฮะจะมาเปิดอกเปิดใจครั้งแรกในรายการนี้ฮะ95 สบายสเตชันถึงเรื่องราวของความรัก อ่ะอัปเดตกันหน่อยฮะพี่อ้วนนะฮะเป็นไงครับ
ความรัก
ใช่ฮะความรักอยู่สูง
<laughs> ก็คือตอนนี้ก็คือ อยู่ไม่ได้มี รักอะไรอย่างโน้นอย่างนี้เหมือนคนอื่นเขา
รักอย่างง้นอย่างนี้คือรักแบบไหนครับพี่อ้วนนะฮะ
ตุ้งตุ้งติ้งติ้ง
<laughs> เป็นการอธิบายความหมายได้ดีมากฮะรักแบบตุ้งตุ้งติ้งติ้งฮะ อ่ะนะฮะเป็นยังไงมีแอบชอบใครหรือเปล่า
ก็มีบ้าง ตามนี่
ตามภาษาคนสวย
ใช่
สวยเลือกได้ฮะ
จริง
ปฏิเสธบ้างนะ
<laughs>
เป็นไงครับเรื่องราวความรักของเราเนี่ย
ก็คือ ก็พูดตรงๆเนาะก็ไม่ได้สวยไม่ได้หล่ออะไรมากมายตาม
อ๋อถูกต้องฮะถูกต้องถูกต้อง
เออฮะ <laughs> เฮ้ยเราเหมือนเราก็ อยู่คนเดียวก็สบายแต่บางทีก็
ครับ
เหงาเหงาเนาะ ก็คนก็เป็นคนเนาะมันก็เหงาบ้าง
เป็นคนเลยเป็นคนเลย
<laughs> ไม่มันก็ดูเหงาเหงาแต่ยังไงได้มันสภาวะมันเป็นแบบนี้เราก็ต้อง
ครับ
ยอมรับ แล้วก็หัดอยู่กับมันอย่างมีความสุข
โอ้โห
จริงๆไม่ต้องไปพร่ำเพ้อโน้นโน่นนี่นั่นเฮ้ยเหงาอย่างโน้นเหงาอย่างนี้
สวยมาก ครับ
ซื่อๆจริง
ซื่อๆคือแขวทั้งเทิงนี่บอก
แมน
เนี่ยพูดถึงเรื่องราวของความรักนี้นะก็คืออย่าพยายามไปไขว่คว้าหามันอะไรมานี้หรือเปล่าฮะแล้วทีนี้เนี่ยพูดถึงพี่อ้วนเนี่ยมันต้องมีแหละฮะบางครั้งที่มันหวั่นไหวกับความรักเห็นใครสักคนหล่อๆเนี่ยใช่แน่นอนเลยเนื้อคู่เรามีไหมฮะ
<laughs> ใช่ ประมาณนั้น มี
ตอนนี้มีคนที่แบบปลื้มไหมฮะ
ก็มี
ชื่ออะไรฮะ
<laughs> วิไม่บอกดีกว่า <laughs> กลัวเขาอาย
โอ้ยเขาไม่ได้ยินนะฮะ
<laughs> อืมเดี๋ยว
เป็นไงในสถานการณ์ตอนนี้ยังแอบชอบเขาไหมฮะ
<laughs> ก็มีบ้างนิดนึง
นี่ถามหน่อยว่าเวลาที่เราตกอยู่ในสถานะแอบชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วเรามันรู้สึกว่ามันกระอักกระอ่วนใจนะเวลาที่จะไปบอกรักเขาเนี่ยก็ไม่กล้า กล้าไหม ไม่กล้า
อืม ใช่
นะฮะเพราะอะไรฮะมาถึงไม่กล้า
กลัวกลัวเขาอายแหละเพราะเราก็เป็นอย่างนี้เนาะเราก็ต้องยอมรับ
เป็นยังไงฮะเป็นยังไงฮะ
เป็นแบบนี้ <laughs> บางทีเราก็โกหกธรรมชาติไม่ได้อะ
เหมือนธรรมชาติลงโทษ
เออเรา ใช่เรา <laughs> จริง <laughs> เราก็ต้องยอมรับ
เออ
เราแต่เราก็อยู่กับมันอย่างมีความสุข
ครับ
ถึงไม่มีแต่เราก็มีความสุขบางทีมันก็อาจจะไม่ได้มีความสุขเหมือนคนที่เขามี
เออ
ใช่แต่เราก็มีความสุขแบบของเรา
ครับ
ใช่
โอ้โหนะถูกต้องฮะมีความสุขในรูปแบบของเรานี่แหละนะมันเป็นความสุขที่ยั่งยืนที่สุดนะฮะ
ใช่
อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยเราตกอยู่ในสถานะของการแอบรักใครสักคนหนึ่งพี่อ้วนครับอยากจะรู้จักความรู้สึกนั้นจังเลยนะฮะว่าเวลาเราแอบรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยทรมานหรือเปล่าแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้โหนะเห็นเข้าไปกับคนนั้นคนนี้เนี่ยโอ้ยมันหึงเนี่ยเหมือนมันทุกข์ใจเคยมีไหม
ก็มีบ้าง
เป็นยังไงฮะความรู้สึกนี้พูดให้ผมฟังหน่อย
ก็คือนะถ้าเราได้แอบรักใครสักคนเนาะเราก็ต้องติดตามเขาตั้งใจดูตั้งใจฟังสิ่งที่เขาทำเขา
ครับ เออ
เฮ้ยบางทีเขาก็เห็นเข้าไปกับคนโน้นคนนี้
ครับ
ถ้ามันเป็นความสุขของเขาก็ยินดีกับเขา
บุย
อีหลี
คุณผู้ฟัง <laughs> ต้องบอกว่าเธอเป็นคนที่งามมากฮะอันนี้คือไม่ได้เสแสร้งใช่ไหม
<laughs> จริงๆไม่เคยตอแหลใคร
<laughs> อ่า บุยไม่เคยตอบแล้วอันนี้ก็คือเวลาที่เราเห็นคนที่เรารักไปกับคนนั้นคนนี้เรามี
อีหลีอีหลี ใช่ถ้า
ถ้าเรามีความสุขก็ปล่อยเข้าไป
ใช่เราก็ดูห่างๆเราก็มีความสุขของเราใช
เออ่นะเนี่ยฮะคิดไหมฮะว่าในอนาคตเนี่ยจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักคนหนึ่ง
ก็มีคิดบ้างก็วางแผนครอบครัว
โอ้โหผู้ชายคนไหนฮะที่เป็นคนโชคร้ายคนนั้นฮะ
ฝันไง <laughs> เฮ้ยเผื่อมันมีนะ
<laughs> อ่ะ จริงๆวางแผนถึงเรื่องของครอบครัวเลยฮะ
ใช
อยากได้ผู้หญิงลูกเป็นผู้หญิงผู้ชายฮะ
่ อย่าแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่จะออกมา
<laughs> จริงๆทุกวันนี้ก็ออกทุกวันนี่นะฮะออกยังไงฮะ
<laughs> จริงๆตอบว่าได้เด้อแบบนี้
<laughs> เราก็วางแผนเรื่องของครอบครัวนะจริงๆพูดถึงว่าคนเราไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะก็มีความรักในแบบฉบับของตัวเองโดยเฉพาะทุกวันนี้พี่วันฮะความรักมันไม่ได้จำกัดที่อยู่ในเพศชายหญิงอย่างเดียว
ใช่ ใช่
มันมีอะไรบ้างฮะ
ก็มีผู้ชายรักผู้ชายเกย์กระเท
เออเออ
ย ทอมดี้โอ้ยสารพัดนึก
เออสารพัดนึกไปนะ
ใช่ก็มี
แล้วแต่เขาจะรักกัน
ใช่ก็ความสุขของเขา
ความสุขของเขาไป
ใช่
นะคุณผู้ฟังที่ดูออนไลน์ตอนนี้นะฮะก็มองดูหน้าพี่อ้วนไว้นะฮะว่าถ้าหากผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงดีกว่าเนาะ
อือฮะ
ผู้หญิงคนนี้นะฮะคือสเปคของคุณนะฮะ กดดอกจัน 422288145ตามด้วยหมายเลขข้างล่างแล้วร่วมโหวตเข้าออกจากรายการนี้ทีฮะ <laughs> เนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักนะฮะเป็นผู้หญิงที่น่ารักฮะจิตใจเนี่ยแม่พระฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ธรณี
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ทีนี้เนี่ยเรื่องราวของความรักที่เราพูดถึงฮะแล้วเราไป ก็มีแหละที่เราเรื่องราวของความรักทีนี้แนะนำน้องๆหน่อย เวลาที่ความรักกับการเรียนฮะมันไปด้วยกันได้ไหมพี่อ้วนฮะ
ได้
อ่า มีหลายคนนะที่บอกโอ้โหไปอยู่ด้วยกันตามหงตามหอนะแล้วท้องมาอย่างเงี้ย
ก็คือถ้ามาถึงระดับนี้เนาะระดับมหาวิทยาลัยถ้าจะแบบยังไงถ้าความรู้ที่จะมาป้องกันตัวเองไม่ให้ท้องไม่ได้ก็แล้วแต่เขา
ครับ เออ ถ้าโซเดมาคอมกันไม่เป็นก็หยุดเถอะ
ใช
เอ่ อเอาสิ
จริงๆ ถ้าอยากมีก็มีแบบชาญฉลาดนั่นแหละ
แบบไหนฮะชันฉลาดแนะนำหน่อยพี่ฮะ
ก็คือ รักเป็นปลอดภัย
รักเป็นปลอดภัย
<laughs> แต่ยังเหลือผู้หญิงถึงผู้หญิง
<laughs> ภาษาพี่อ้วนเดี๋ยวผมเราปวดหัววิวางรักจริงปลอดภัย <laughs> อ่ะ
แล้วไม่ใช่รักเป็นปลอดภัย
เออรักเป็นปลอดภัย
อือฮึ
คือยังไงฮะคือแบบนี้ฮะ
ก็คืออย่างน้อยถ้า เรารักใครเนาะ
ครับ
ก็มีบางอารมณ์มันแหละที่มันจะพาเราไป
อื
ติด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 
ม ติดนี่คือโซเดมาคอมเออนะ
ใช่ อย่างน้อยถ้าเราจะโซเดมาคอมเนาะ
เออถูกต้องฮะ
เราก็ต้องใช้นี้หน่อยไม่ใช่
รู้จักไหมคำว่าโซเดมาคอมเนี่ย
อือฮะเข้าใจ
รู้จักมาจากไหนฮะ
จากรายการนี้แหละ
โอ้บันนอกมาก
<laughs> ก็เพิ่งฟังเมื่อวานก็เห็นพูดก็จินตนาการไป
เออ โซเดมาคอม
อือฮึ
นะแล้วทีนี้เป็นไงฮะ
ก็อย่างน้อยก็คิดซะหน่อยก่อนที่จะทำ
ครับ
แล้วก็คิดคิดเฮ้ย
คิดถึงคิดแคท
คิดถึง คิดอือฮะ <laughs> คิดคิดเฮ้ย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยคิดให้มันออกไปกว้างๆไม่ใช่คิดแค่ว่าวันนี้ความสุขตรงนี้คิดไปถึงพรุ่งนี้มะรืนแล้วก็วันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ อ่า ครับ อื
ถ้าทำแล้วถ้าทำวันนี้มันมีความสุขแล้ววันพรุ่งนี้มันเกิดปัญหาก็
ม
หยุดซะเถอะเพราะปัญหามันก็ขึ้นอยู่กับคุณคนที่ทำ
โอ้โหถูกต้องฮะแล้วสุดท้ายฮะปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ตกที่ใครเนี่ยฮะนอกจากตกที่ตัวคุณเองแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
นะคนที่เป็นแพะรับบาปอีกคนหนึ่งก็คือลูกของคุณนั่นเอง
อืม
นะจริงไหมครับพี่ว่านะฮะ
จริงครับ
มีธรรมะไหนที่แบบโอ้โหโดนในช่วงนี้ไหมเนี่ยโดนกับคำนี้แหละฮะโดนกับความรักเนี่ย
ธรรมะ
คำถามยากไปไหมครับพี่ว่านะฮะ
ยาก
<laughs>
<laughs> คิดว่าทันคิดไม่ทันจริงๆ
เออ คิดไม่ทันไม่เป็นไรฮะให้โอกาสพี่อ้วนไปคิด3
ใช่
ปีแล้วกลับมาพบกันใหม่นะ
โอเค <laughs>
ทีนี้พูดถึงเรื่องราวความรักต่อกันแล้วกันนะครับจริงๆความรักในมุมมองของพี่อ้วนเนี่ยเราตีโจทย์ความรักมันเป็นแบบไหนฮะ
ก็คือความรักอย่างน้อยก็คือเราต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายอย่างน้อยรักกันแล้วไม่เข้าใจก็คงไม่ใช่รักพอเข้าใจแล้วก็ต้องใส่ใจ
อืม ครับ อ่า
ไม่ใช่รัก สุ่มสี่สุ่มห้า
สุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดไปเออ
ใช่ไม่ใช่รักเพราะหน้าที่
ครับ
เราต้องรักด้วยใจเต็มที่
รักเพราะหน้าที่คำนี้เนี่ยนะเป็นคำที่ใหม่อยู่นะ
ใช่
หมายถึงอะไรฮะ
ก็คือ หน้าที่ก็คือเหมือน ยังไงล่ะก็คือแบบพอรักแรกๆเนาะ
ครับ
ตรงนั้นตรงนี้กินข้าวหรือยังอย่างงู้นอย่างนี้แต่พอนานไป
เออ ครับ
จากรักจากใจมันก็จะกลายเป็นหน้าที่เหมือนจำใจที่จะทำ
โอ้โห
จำใจที่เฮ้ยกู เหมือนจำใจที่จะพูดบางคำจำใจที่จะต้องทำบางสิ่ง
ครับ อืม
เหมือนมันไม่เต็มที่มันก็สื่อออกมาใครก็รู้
โอ้โหอันนี้คืออย่ารักแบบหน้าที่จริงๆแล้วมันมีคำคำหนึ่งนะที่เขาบอกนะมีประโยคหนึ่งแหละที่เขาบอกนะฮะว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะรักให้มันยั่งยืนเนี่ยคืออย่าเปลี่ยนแปลงมาก
เนาะ ใช่ ใช่
จริงไหมฮะ
ใช่
คือช่วงแรกๆคบกันครับนะฮะสั่งอาหารนะพี่ว่านะฮะ หมูกินไหมหมูก็กินค่ะเนี่ยไก่กินไหมไก่ก็กินค่ะนะเลี้ยงสุนัขไว้สุนัขก็กินค่ะอะไรแบบนี้
<chuckles>
ก็พูดกันไปนะฮะอันนี้คือแล้วก็เวลาที่นะเวลาที่ออกเดทครั้งแรกนะฮะคือหาวเนี่ยนะคือ ปิดปงปิดปากฮะ
อือฮึเข้าใจ
10 ปีให้หลังพี่อ้วนฮะหาวยังไงฮะ เออแทบจะบอกว่ากินหัวกันมาเลยทีเดียวอันนี้คือเวลารักใครสักคนรักให้มันเปลี่ยนแปลงมากๆโดยเฉพาะคนที่ได้แฟนขี้เหร่เนี่ยโชคดีมากนะ
ใช่ อือฮึใช่ใช่
ดูยังไงยังไงก็ขี้เหร่ฮะ10 ปีก็ขี้เหร่เหมือนเดิม
อือฮึ
คนที่สวยเนี่ยคือใครที่มีแฟนสวยเนี่ยเสียใจด้วยนะ
จริง
ในอนาคตดีแฟนคุณขี้เหร่แน่นอนนะ แก่ไปแก่ไปความสวยหมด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 ไป
<chuckles> ใช่
อ่า
รับยากเนาะ
ถูกต้องอันนี้ก็คือเรื่องราวของความรักนะฮะและทีนี้เนี่ยพี่อ้วนอยากให้ฝากหน่อยก็แล้วกันว่าน้องๆที่คิดจะมีความรักในวัยเรียนเนี่ยนะฮะอยากให้มันเป็นความรักในรูปแบบไหนฮะ
รักก็คือการถ้าเราจะรักใครสักคนเราก็คือให้รักแบบเอาใจใส่ดูแลกัน
อืม
ถ้าแบบถ้าจะรักแบบโซเดมาคอมเนาะ
<laughs> เออรักแบบโซเดียมคอมฮะ
มันก็มีบ้างเนาะตามสภาพอันนี้พูดตรงๆเลย
จริงๆพูดตรงๆก็คือความจริงแหละ
ใช
นะค่รับ
ถ้าจะรักแบบนั้นก็ให้สมมาพาควรตาม
โซเดียมคอมกันแบบสมมาพอควร
ใช่ตามรักกรรมกาลเทศะ
ครับ
ให้ชาญฉลาดเนี่ยถ้าไม่ฉลาดก็ตัวเองก็รับเอง
ถูกต้องเลย
ใช่
แล้วไงต่อฮะ
เฮ้ยก็
<laughs> เออ
<chuckles> ไปบ่ทัน
ไปบ่ท่านไปคิดบ่ท่าน
ไปบ่ทัน จริง
ปวดจี๊ดไม่ใช่บ่
แหม
นะฮะอันนี้ก็คือในช่วงนี้นะฮะเราพูดคุยถึงเรื่องราวของความรักนะครับอย่างที่พี่อ้วนบอกฮะเป็นข้อคิดที่ดีมากๆนะว่าเวลาที่เราแอบรักใครสักคนหนึ่งนะฮะอย่าพยายามไปอยากได้มากเกินไปให้รู้จักรักในแบบฉบับของเราก็คือแอบรักก็มีความสุขแอบรักต่อไปฮะถ้าบอกรักไปมันมีความทุกข์บอกทำไม
ใช่
อันนี้คือวิธีการคิดง่ายๆ
ใช่
บางคนนี่ไปแอบรักใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไม่ตอบรับเป็นทุกข์
อือฮึ ทุกข์มากเลย
เนี่ยแล้วก็หลายๆเรื่องราวของความรักเนี่ยที่เป็นทุกข์บางคนเนี่ยอกหักก็มีบางคนเนี่ยคือไปรักเขาเขาไม่รัก บางคนก็คือแฟนมีกิ๊กใหม่ นะครับหลากหลายเรื่องราวของความรักนะพี่อ้วนนะที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
นะฮะอย่างพี่อ้วนเนี่ยนะ ย้อนหลังไปประมาณสักกี่ปีฮะ10 ปีที่หลังเนี่ยเคยมีความรักในวัยเด็กไหม
ไม่เคย
ไม่เคยจริงเลยฮะพ่อแม่ก็ไม่เคยลงเคยรัก
ใช่ โอ้ยแล้วก็รักมาตลอดตลอดนะ
แล้วก็ผมจะบอกคุณผู้ฟังนะครับว่าผมกับพี่บิ๊กเนี่ยนะฮะเราเป็นเพื่อนที่ ห่างหายกันมาประมาณสัก10 กว่าปีได้นะเพราะว่าเราเคยเรียนโรงเรียนเดียวกัน
ใช่ อือฮึ
ในสมัยประถม
ใช่
จริงไหมฮะเหมือน
จริง
เรากลับมาในรายการนี้เหมือนเรามาโซเดมาคอมกัน
เอ้ย
<laughs> เหมือนกับมาพูดคุยกัน
อือฮึ
นะเหมือนกับมาเป็นเหมือนลูกที่พัดพรากจากพ่อแม่
อือฮึ
แล้วมาเจอกันแล้วโอบกอดกันเลยครับพี่อ้วนเหมือนกันเพื่อนที่ห่างหายกันไปจำได้ไหมจำได้ไหม
อือฮึ จำได้
สมัยที่นะสมัยนั้นเนี่ยที่พี่อ้วนอ่ะไปแถวเซเว่นแล้วไปลักของเขาอ่ะ จำได้ไหมฮะ
โอ้ยสมัยนั้นยังไม่มีถึงเซเว่นเลย
เอ้ย อันนี้ก็เราอยู่เรียนด้วยกันที่โรงเรียนบ้านธาตุนะแล้วก็เล่นม้านิลมังกรด้วยกันจำได้ไหม
ใช่
ที่พี่อ้วนเป็นม้านิลมังกรผมเป็นสุสาครไง อันนี้ไม่ได้พูดเล่นอันนี้คือความจริง
เออเออเออโอเคจะ
นะ
สมมติว่าจำได้
นะ
ลางๆ
อย่าว่าสมมติจำได้สิ
จำได้จำได้เออจำได้
โอเคขอบคุณ
<laughs>
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวของอดีตนะที่เรามาเล่ากันเรื่องราวของความรักครับที่มันมากมายหลากหลายมากเลยใครมีปัญหาเรื่องราวความรักอยากถามพี่อ้วนนะฮะ 045321773 ถึง 4 ก็แล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้าฮะอัปเดตหนึ่งเรื่องราวที่ นะที่น่าอึ้งนะน่าทึ่งนะ
อ่า
พี่อ้วนถือเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของพระมิสุโอะอดีตพระมิสุโอะฮะแน่นอนฮะหลักธรรมคำสอนของท่านเนี่ยน่าจะตกทอดมาถึงพี่อ้วนนะฮะอาจจะเล็กน้อย หรือว่า น้อยนิดนะฮะ <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาถ่ายทอดกันว่าเราใช้ธรรมะในการโอ้โหนะเรียนทำงานหรือว่าใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขโอเคนะฮะ
โอเค
มีหนึ่งซิงเกิลครับที่คุณผู้ฟังขอเข้ามาใครฮะพี่อ้วนฮะ
ฮะ
ใครขอมาของมัสเกตเทียนี่ฮะนิทานนี่ฮะ
อ๋อ น้องน้องออน
น้องออนเนี่ยสาขาไหนครับเรียนหรือเปล่า
สาขาภาษาอังกฤษ
ออนภาษาอังกฤษนะ นะฮะจัดไปนะฮะหนึ่งซิงเกิลนี้ของมัสเกตเทียฮะเป็นซิงเกิลเก่าๆนะฮะนำมาฝากคุณผู้ฟังครับใหม่นะฮะไม่ใช่เก่าสิใหม่ๆเลยนะฮะ นิทานนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตเรื่องราวของพี่อ้วนกันต่อครับ